ตอนที่สิบเอ็ด ที่ฝังศพของวาชศพ แน่เสียแล้วเจ้าสาวนั้นคือวาสิฏฐี รูปร่างอย่างนั้นจำได้ไม่ผิดในตาข้าพเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่คล้ายคลึงกับที่ได้เห็นมาก่อน คราวนี้ดูมีอาการทุกโศกแสนสาหัสอย่างใดอย่างหนึ่ง พูดไม่ถูก เมื่อข้าพเจ้าได้สติรางๆ พอกระบวนแห่สุดท้ายผ่านเลยไปแล้วก็หน้ามืดทันที แต่เขาเข้าใจกันว่าเป็นลมเพราะร้อนจัดและเบียดเสียดกัน ข้าพเจ้าหมดกำลังวังชา ทอดกายให้เขาอุ้มเอาไปพักที่โรงแรมแห่งแรกที่ไปถึง นอนอยู่ที่มุมมืดแห่งหนึ่งในนั้น หันหน้าเข้าข้างฝา นิ่งแซ่วอยู่อย่างนั้นหลายวันหลายคืน น้ำตาไหลพรากพราก ไม่ยอมกินอาหารทั้งหมด ข้าพเจ้าสั่งคนใช้ผู้ควบคุมเกวียน เป็นคนเดียวกับที่มาด้วยกันครั้งก่อน ให้จัดแจงขายสินค้าที่นำเอามาเสียโดยเร็ว แม้จะขายไม่ได้ราคาดีก็ตาม เพราะข้าพเจ้าป่วยจัดการเองไม่ได้ ความจริงข้าพเจ้าไม่สามารถจะทำอะไรได้นอกจากจมดิ่งอยู่ในห้วงความเสียใจที่เสียของรักไป ไม่มีวันจะได้คืนแล้ว นอกนี้ไม่ต้องการจะให้ใครเห็นตัวที่ในกรุง เกรงจะมีใครจำได้ แต่ข้อสำคัญที่สุด คือต้องการจะปิดบังไม่ให้วาสิฏฐีทราบว่าข้าพเจ้ากลับมากรุงโกสัมพีอีก รูปนางที่ได้เห็นครั้งหลังที่สุดนี้ช่างกระไร ติดตาชัดเจนอยู่ตรงหน้าไม่เลือนลงเลย ถึงว่าจะรู้สึกแค้นว่านางมีใจไม่ยั่งยืนก็ดี แต่ก็เห็นความจำเป็นอยู่เหมือนกันที่ถูกบิดามารดาบังคับ นางคงไม่ใยดีปรีดาในตัวลูกประธานมนตรี ข้อนี้ปรากฏอยู่แล้วในกิริยาที่แสดงให้เห็น ครั้นหวนนึกถึงที่ให้ความสัตย์ปฏิญญากันไว้ที่พุ่มไม้ศาลพระกฤษณะครั้งกระโน้น ก็นึกไม่ออกเลยว่าไฉนนางจึงใจเร็วไปได้ถึงเช่นนี้ ข้าพเจ้าถอนหายใจยาว แค้นก็แสนแค้น ว่าความสัตย์ปฏิญญาของสาวน้อยนี่หนอ เชื่อถือไม่ได้เอาทีเดียว บัดเดี๋ยวใจ หน้าเจ้าตัวอันต้อยเศร้าด้วยความระทมทุกข์ก็ปรากฏดวงเด่นเฉพาะหน้าข้าพเจ้าอีก ทันใดนั้นความโกรธความแค้นที่แน่นจนคับอกก็พลันหาย เหลือแต่ความสงสารเข้าไปเต็มตื้นอยู่ในใจ เลยตกลงแน่วแน่ว่าข้าพเจ้าจะไม่เพิ่มความทุกข์ของนางให้ยิ่งขึ้น โดยไม่รู้ไปถึงว่าตัวกลับมากรุงโกสัมพีแล้ว จะไม่ให้รู้เรื่องแม้แต่นิดเดียว ในที่สุดเมื่อนางเห็นเงียบหายไปนาน ก็คงคิดว่าข้าพเจ้าตายแล้ว ความทุกโศกก็จะค่อยจางไปทีละน้อยเอง จนยอมปล่อยตัวให้เป็นไปตามยถากรรม แต่จะไม่ทำให้เกิดความเศร้าหมองถึงกับเสียสวดทรงสวยสง่าได้ เผอิญเคราะห์ยังดี คนใช้เก่าแก่ของข้าพเจ้า สบโอกาสขายสินค้าได้ราคาดีจนหมดในเวลาไม่ช้า เพราะฉะนั้นล่วงต่อมาอีกสองสามวัน ข้าพเจ้าจึงมีโอกาสคุมเกวียนออกจากกรุงโกสัมพีไปในเวลาเช้าวันหนึ่ง เพื่อกลับบ้าน เมื่อออกจากประตูเมืองด้านตะวันตก เหลียวไปดูกรุงเป็นการสั่งครั้งสุดท้าย อันภายในกำแพงนั้นย่อมมีทั้งทุกข์และสุขขนานใหญ่ที่ข้าพเจ้าประสบแล้วไม่ลืมเลย ก่อนที่ถึงกรุงนี้สักสองสามวัน ข้าพเจ้ารู้สึกตื่นเต้นเบิกบานใจ มุ่งแต่ความสุข จนไม่ได้สังเกตเห็นอะไรหมด ครั้นขากลับจึงได้เห็นว่าบนเชิงเทินและตามแง่กำแพงกรุง มีศีรษะคนเสียบประจานอยู่เป็นระนาว แน่แล้ว ศีรษะเหล่านี้คงเป็นพวกโจรขององคุลิมานที่ถูกประหาร ครั้งแรกจำเดิมแต่ได้เห็นหน้าวาสิฏฐีในกูบช้าง ก็ใจหายสุดแสนโทมนัสครั้งหนึ่งแล้ว ครั้นมาได้เห็นศีรษะโจร ซึ่งแร้งกำลังฉีกเนื้อกินจนหมดสิ้น เหลือแต่กะโหลกจนจำไม่ได้ แต่ก็ยังมีเส้นผมและหนวดเคราเหลืออยู่บ้าง ความสลดใจยิ่งทับทวีเข้ามาอีก เพราะคนเหล่านี้ข้าพเจ้าเคยร่วมกินร่วมพูดกันมา และมีอยู่กะโหลกหนึ่งเสียบไว้กลางเชิงเทิน เห็นแน่ชัดว่าเป็นหัวของวาชศพ ข้าพเจ้าจำได้ดี ส่วนศีรษะองคุลิมานคงถูกเสียบประจานไว้ทางทิศตะวันออกอีกด้านหนึ่งเป็นแน่ ข้าพเจ้าระลึกถึงที่วาชศพเคยอธิบายการลงทัณฑกรรม คิดแล้วก็รู้สึกเสียวใจ วาชศพเคยอธิบายพิสูจน์ว่า ผู้เป็นโจรพึงอย่าให้เขาจับได้ ถ้าเคราะห์ร้ายถูกจับไป ก็ต้องหาทางทุกอย่างหนีให้จงได้ อนิจจา วิชาของวาชศพเหล่านี้ช่วยตนเองอย่างไรได้บ้าง เปล่าเลย น้อยนักมนุษย์จะรอดจากกรรมที่ได้ก่อไว้แต่ปางก่อน มองดูหัวกะโหลกวาชศพ รู้สึกว่าซอกกระบอกตาที่กลวงโบคล้ายจะมองดูข้าพเจ้า และอ้าปากน้อยๆเรียกว่า กามนิตกามนิต จงดูข้าพเจ้าให้ใกล้หน่อย และพิจารณาให้ดีว่าเห็นอะไร เพราะตัวท่านก็เหมือนกัน เกิดในเวลาดาวโจรขึ้น จะต้องดำเนินในทางอันมืดแห่งเจ้าแม่กาลีเหมือนกัน และในวันหนึ่งจะประสบการถึงที่สุด อย่างนี้แหละ เป็นการแปลกประหลาดอยู่ ที่ประสบเหตุเช่นนี้น่าจะหวาดกลัว ในครั้งนี้กลับตรงกันข้าม ข้าพเจ้าเกิดความคิดใหม่ ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยนึกเคยฝันเลย คืออยากเป็นนายโจรดู ก็ควรเป็นในยามที่ได้รับทุกข์สาหัสอย่างนี้ เห็นจะสมกับคำทำนายของวาชศพกระมัง พูดถึงสติปัญญาความกล้าหาญ ทั้งได้รับความรู้จากวาชศพมาครองเป็นพิเศษอยู่แล้วด้วย ถ้าจะตั้งตัวเป็นนายโจรก็คงเป็นได้ ดีเสียอีก จะได้ทำการแก้แค้นต่อสาตะเคียนได้สะดวก แต่จะได้วาสิทถีกลับคืนมาสู่วงแขนข้าพเจ้าหรือหาไม่นั้น แล้วแต่เรื่อง ยิ่งคิดก็เห็นเป็นข้าพเจ้าได้สู้กับสาตะเคียนตัวต่อตัวในกลางป่า เอาดาบฟันถูกกระบาลมันแล่งออกเป็นสองเสี่ยง และอุ้มวาสิทถีซึ่งกำลังเป็นลมไม่ได้สติหนีออกจากบ้าน ซึ่งกำลังถูกไฟเผาพินาศลง และได้ยินเสียงพวกโจรใจฉกาจโห่ร้องคะนองชัย ครั้งนี้เป็นคราวแรก นับแต่ได้เห็นวาสิทถีมีอาการละเหี่ยละห้อย ข้าพเจ้าเกิดความกล้าหาญและความหวังขึ้น เริ่มคิดกะการในภายหน้า และคราวนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ ยังไม่อยากตาย